สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ไม่ให้ราคา สมคิดเพื่อไทย อัดไพบูลย์จะยื่นแก้รายมาตราก็ทำไป แต่ฝ่ายค้านจะยื่นแก้ทั้งฉบับเหมือนเดิม นายสมคิด เชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน กล่าวถึงกรณีที่นายไพบูลย์ นิติตะวัน สส.บัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เสนอให้ฝ่ายค้าน แก้รัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา เพราะหากแก้ทั้งฉบับใช้เวลาเกิน 2 ปีแน่นอน ทำให้เห็นเป้าประสงค์ชัดเจนว่า พวกเขาไม่อยากให้แก้รัฐธรรมนูญ เดิมทีเราแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรา นายไพบูลย์กลับไปยื่นร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ทั้งที่ร่างรัฐธรรมนูญที่นำมาพิจารณาแก้ไข ก็เป็นร่างของพรรคคุณ และพรรคร่วมรัฐบาลที่เซ็นรับรองเอง มาวันนี้พรรคของคุณกลับมายื่นแก้เป็นรายมาตราอีก พฤติกรรมแบบนี้ไม่น่าเชื่อถือ เหตุการณ์ในอดีตเป็นสิ่งพิสูจน์แล้ว ส่วนอนาคตนายไพบูลย์จะแก้รัฐธรรมนูญจริงหรือไม่ จะแก้เป็นรายมาตราก็แก้ไป แต่ฝ่ายค้านเราจะยื่นแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ผ่านมาตรา 256 เหมือนเดิม ผมเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกรรมาธิการร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ว่า คณะกรรมาธิการเกือบครึ่งหนึ่ง ก็ไม่ได้อยากแก้ไขรัฐธรรมนูญ เอาแต่พูดจาดึงเวลา ทั้งที่หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่า รัฐธรรมนูญ 60 คือจุดอ่อนและมีปัญหา รัฐธรรมนูญ 60 ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะแตะต้องไม่ได้ ดังนั้นเราจะเดินหน้าแก้ต่อ ส่วนคนที่ไม่ได้อยากให้แก้ เราก็เห็นชัดว่าเขาอยากให้พรรคพวกได้สืบทอดอำนาจต่อ ตัวเองก็ได้แอบอิงบารมีด้วย นายสมคิดกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ